ฟรีเรื่อยๆเลยครับเกมนี้นะฮะดวงมันคนมันจะดีครับมาเรื่อยชี้แบบนี้มาถึงชี้ให้หลายช่องแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าคูณ7ครับเรียบร้อยครับแพงมากเลยครับดอกนี้ชี้ไปอีก3
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทรัมป์ในตามการที่พี่ตีแตกเช่นเคยวันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กับถุงมือธานอสนะครับหรือว่าเกมไมดัสฟอร์จูนเองโชคลาภแห่งไมดัสนะครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับแตกหนักจากจริงอีกแล้วนะครับอยากรู้ไปดูในตัวเกมกันเลยวันนี้เอาใจสายคนทุนน้อยเอาใจสายไปเหมือนทุกครั้งเลยนะครับวันนี้จะมาเริ่มให้เล่นให้ดูในไม้3นะครับทุนน้อย100นะครับวันนี้ตีแตกแบบนี้นะฮะดูซิว่าจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หรือเปล่าครับมาคิวแบบนี้ก่อนเลยครับโอกาสลุ้น scatter มานะแต่ไม่ให้ว่ะ นะครับเป็นเหยือกวายแก้ววายมาแบบนี้เปลี่ยนเป็นวายแบบนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองคูณไปถึง5แบบนี้มาแล้วครับเล่นในไม้3พันทุนน้อยร้อยเดียวเห็นกันแล้วหลัดๆนะครับมาปุ๊บปั๊บรับโชคเลยครับขีดเขียนไหมไม่ชี้นิ้วนะไม่ชี้นิ้วไม่เป็นไรครับผมมีโอกาสลุ้น scatter 1ตัว1ตัวเท่านั้นอีก1ตัวมาหรือเปล่าไม่มาแล้วนะครับผมโอ้โหคูณสูงสุดถึง6นะครับแป๊บๆนะครับทานอสดีดนิ้ว1ทีนะครับมาเอาเรื่องมากๆเลยนะครับถุงมือทานอสนะครับผมเงินรางวัลก้อนโตอีก91มาครับเอาละเอาละเพิ่มไม้เป็นไม้5เลยฮะทุนกลายเป็นจะ200อยู่แล้วนะครับผมเคมาไหมโอเคไม่มานะชี้เป็นอะไรชี้เป็นอันนั้นเลยครับมาโอกาสลุ้น scatter อีก1อันมาหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมในไม้5เรียบร้อยครับ8การหมุนฟรีทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ใส่ถุงมือทานอสแล้วไปลุยกันเลยเอามาแบบนี้8การหมุนดูซิเหลือ7แล้วให้อะไร7แล้วชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้อะไรเป็นชี้เป็นเฮียอะไรเนี่ยชี้ไม่ได้อะไรเลยชี้ทำไม ชี้แบบนี้ครับเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้คูณเข้าไปถึง4นะครับเพราะว่าชี้4ช่องก็กลายเป็น4ช่องนั่นเองนี่ชี้3ช่องกลายเป็นคูณ7เรียบร้อยครับผมนี่บวกอีก3เป็นยังไงล่ะเอามีโอกาสลุ้นฟรีในฟรี1ตัวมีไหมฟรีในฟรีไปเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยครับไม่ได้ฟรีในฟรีครับผมเรียบร้อยจริงๆฮะแต่ดอกนี้ก็ยังแพงๆอยู่ฮะเงินรางวัลก้อนโตอีก117มาแล้วนะฮะ7หมุนนะครับได้อีก4หมุนเพิ่มโอ้โหดีมากเลยนะครับได้2ตัวก็ได้4หมุนเพิ่ม8หมุนได้เป็นอะไร8หมุนแล้วนี่ครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ครับคูณไปอีก6ครับกลายเป็นคูณ13เข้ามาฮะแบบนี้เป็นยังไงล่ะชี้นกเป็นนกไหมยังไม่ชี้นะต้องให้ชี้หน่อยถ้าชี้นี่จะคูณไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอย่าให้ชี้ทั้งหน้าจอนะฮะถุงมือทานอสนะครับเอาเรื่องมากๆเลยนะครับดอกนี้แพงแพงเลยเงินรางวัล super mega อีก357แพงปะล่ะแพงจริงๆนะครับไปกันต่อฮะ7หมุนไม่ได้ครับ6หมุนล่ะ6หมุนก็ยังไม่ได้นะครับผม5หมุนนะฮะ5หมุนน้อย5หมุนเอาชี้อีก3ช่องแบบนี้นะครับชี้ไม่เยอะนะแต่ชี้ไม่หยุดนี่เป็นยังไงล่ะซึ่งหยุดแล้วนะครับล้อเล่นนะครับที่บอกว่าชี้ไม่หยุดหยุดไปแล้วครับผม3หมุนมีอะไรมีเคมาให้แบบนี้ครับแต่ไม่ชี้นะอยากให้ชี้สักนิดนึงนะฮะ2หมุนครับถ้าไม่ชี้ก็ไม่คูณไม่คูณก็ไม่ได้เยอะนะครับเหลือ1หมุนจะให้เยอะไหม1หมุนไม่ได้หมุนสุดท้ายมาชี้ไม่ชี้ชี้ไม่ชี้ชี้ไปอีก4ตัวครับกลายเป็นคูณ20แบบนี้นะแต่ตัวจ่ายยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ทุกคนนะยังไม่ค่อยเอาชี้ไปอีกครับชี้ไปอีก5ตัว6ตัวชี้ไป6ตัวเอามาแบบนี้เริ่มแพงแล้วชี้อีกไหมไม่ชี้นะโอ้โหชี้ตังเมโป้งรวยนะครับผมซึ่งตอนนี้มาแพงจัดๆเลยเงินรางวัล super mega อีก615มาแล้วรับรางวัลไปเลยนะฮะหมุนสุดท้ายแบบนี้12การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมทั้งหมด 1,100 โอ้โห รับรางวัลไปเลยกำไรฟรีๆไปแล้วนะครับผม 1,000 นะฮะได้จากการเข้า free spin นั่นเองเอามาลองทดลองดูไม้ 30 เลยครับเพราะว่าทุนเยอะแล้วตอนนี้ไม่ใช่ทุนน้อยนะทุนเยอะมาแล้วครับดูที่ไม้ 30 จะให้เราไหมครับตอนนี้นะทุนกลายเป็น 1,200 มาหรือเปล่าล่ะเอา scatter มาหรือเปล่าล่ะจะมาให้ก็มาครับอย่าลีลาอย่าลีเลยไปอย่าลีเลยไปเมื่อกี้เลยไปแล้วเห็นแล้วเลยไปแล้วลงมาอีกไหมมีโอกาสลุ้นมีโอกาสลุ้นให้โอกาสที่มาไหมมาเรียบร้อยในไม้ 30 เอาแล้วไม้ 38 การหมุนฟรีพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับเข้าฟรีเรื่อยๆเลยครับเกมนี้นะฮะดวงมันคนมันจะดีครับมาเรื่อยๆชี้แบบนี้มาถึงชี้ให้หลายช่องแบบนี้ บอกได้คำเดียวว่าคูณ7ครับเรียบร้อยครับแพงมากเลยครับดอกนี้ชี้ไปอีก3กลายเป็นคูณ10เข้าไปนะกลายเป็นคูณ10เข้าไปบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยครับชี้ไหมไม่ชี้ละเป็น A แต่มี Y ให้แบบนี้สวยงามครับถ้วยน้ำจิ้มเอ้ยไม่ใช่ถ้วย Y นะครับถ้วยน้ำจิ้มอะไรถ้วยน้ำจิ้มเอ้ยถ้วย Y มาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากฮะดอกนี้แพงเหลือเกินเงินรางวัล mega อีกนะครับผม 1,344 มาแล้วครับเอาเหลือ6หมุนไม่เป็นไรครับกำไรเยอะแยะแล้วตอนนี้กำไรเยอะแยะแล้วกล่องมหาสมบัติได้ไหมขีดเขียนไหมขีดเขียนจริงด้วยขีดเขียนแบบนี้ชี้นิ้วไปชี้นิ้วสั่งไปคูณ16นะครับได้มา700อ้าวลุ้นอีกว่าจะขีดเขียนอีกไหมชี้นิ้วสั่งอีกไหมยังไม่ชี้นิ้วนะแต่ฟรีในฟรีแน่นอนตอนนี้ได้ free spin เพิ่มแน่นอนครับผมบอกได้คำเดียวว่าได้อีก4หมุนนะฮะกลายเป็น10หมุนนะแต่เงินรางวัลนะฮะก้อนโตมาก่อน726แบบนี้นะครับผมได้4หมุนกลายเป็น10หมุนนะฮะตอนนี้เหลือ9หมุนมาซิให้หรือเปล่าชี้นิ้วไปแบบนี้ครับผมองุ่นทองคำได้แน่นอนครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ครับมีเงินนะเป็นน้องชี้ทองนะเป็นพี่เลยนะฮะดอกนี้มาอีกแล้วเงินรางวัลก้อนโต690โอ้โห690ไม่ธรรมดาครับผมแต่ละมื้อแต่ละ day นะฮะมาแบบนี้7หมุนล่ะ7หมุนไปละ7หมุนไม่มี6หมุน6หมุนมีไหม6หมุนไม่ได้5หมุนละ5หมุนไม่ขีดไม่เขียนไม่ชี้นิ้วเลยให้กูเลยเหรอชี้ให้หน่อยไปคูณ23ครับองุ่นทองคำมาพร้อมกับ Y แบบนี้นะฮะคูณไป23ได้มาอีก621นะแล้วก็หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเงินรางวัลก้อนโต621มาแล้วนะครับเอาละครับไปกันต่อฮะ3หมุนได้ไหมขีดเขียนมาแบบนี้กลายเป็นคูณ27ได้กล่องมหาสมบัติเข้าไปครับผมดอกนี้ได้มาอีก1,255แต่ละดอกแห่งการชี้นี่บอกว่าคูณจัดคูณเต็มจริงๆเลยนะผมเอาละครับเงินรางวัลไม่ไกล1,255 มาแล้วนะฮะ2หมุนล่ะ2หมุนมีอะไรไหม2หมุนไม่ได้ครับ1หมุน1หมุนเป็นอะไร1หมุนไม่มีครับหมุนสุดท้ายจัดไปไม่ดัดจัดไปไม่ได้เฮียเลยครับผม12การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมทั้งหมด 4,636 รับรางวัลไปเลยต้องขอสรุปเลยนะวันนี้อยู่ประเทศที่ตีแตกทุนน้อย100นะครับงบมาแค่100นะเล่นทะลุไปถึง 5,800 เลยนะฮะวันหน้าใครเห็นทางมาเล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง See you again tomorrow.